โอเคครับเพื่อนๆครับผมเจ้าชายกุ๊บนะครับวันนี้กุ๊บก็พาเพื่อนๆมา ล่าปลากระบอกอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาเวลาเดินมาห้าโมงสี่โมงครึ่ง จริงๆกุ๊บมานานละแต่ว่ากุ๊บมาวางลอบก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่า จะมีอะไรติดบ้างหรือเปล่านะเพราะว่าลมมัน ลมมันแรงก็ขอให้ได้อะไรบ้างนะครับให้ได้ ไอ้ทอนไต่สักตัวหนึ่ง หรือไม่ก็ปลาทรงปลาสากอะไรก็ติดอวนมาเถอะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว กุ๊บขอเฝ้า อวนแป๊บหนึ่ง ดูว่ามีอะไรติดหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดมีเดี๋ยว เรามาเจอกัน เนาะ ไป โอเคเพื่อนๆครับก็ตอนนี้ก็ยังเฝ้าอยู่นะครับเฝ้ามาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังไม่กู้นะครับ เพราะว่า กูสังเกตที่ทุ่นนะครับทุ่นมันไม่มีอันไหนจมเลย ก็เลยว่าจะรอให้มันมืด ไม่มีแสงอ่ะเออถึงจะ ไปกู้นะครับก็เหมือน step เดิมนะ คือครั้งที่แล้วได้ปลาตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ เลยว่า จะรอกลางคืนเหมือนกัน แต่ก็วางที่ไว้ก่อน ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรติดหรือเปล่านะครับก็ step เดิมนะครับ ของทะเลอย่าเพิ่งหวังนะครับเพราะว่ามันวัดกันไม่ได้ จะมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะออกมา เอาไอ้นี่เอาไอ้นั่น มันพูดได้ครับแต่ว่า มันจะมีให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวจะไปกู้แล้วเดี๋ยว มาถ่ายให้ดูเนาะกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เป็นแผงเพื่อนๆ เห็นไหมบอกแล้วลองคืน ยังคืนก็ได้ นะ เกียบเกียงทีนี้ ยกแผงเลย การเดิมเลยเหรอ
เออ อย่างนี้แล้วก็ดับอย่างนี้แล้วก็ดับ แปดแสนบาท
บอกแล้วว่าให้ลองคืนเห็นไหม เนี่ย อ้าวกล้องไม่ชัดนี่หว่า ทำไมเพื่อนๆไม่บอกอ่ะ เออ ชัดจัง ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นอะ เป็นแผงได้มาเป็นแผง เป็นแผงเลยเราห่างไปไหนวะเนี่ยมึงเนี่ย ห่างขาด ห่างหาย เป็นแผงเลยเหาก็กินจังเลยพวกมึงเนี่ยฮะ เนี่ยเหา โอ้ย แอม อ้าวมีข้างหน้าอีก สองตัวสามตัว ปลาโคกล้วนๆเหมือนเมื่อวานเป๊ะ สี่ตัว ไอ้โขกไอ้โขกวะ รีบก็ไม่ได้เลยเลย อยากได้ท่อนใต้อะ กระพง กระพงน่าจะขาด ไอ้ท่อนใต้ไอ้ซาก เป็นแผงเป็นแผง กลางคืนหลอกได้ หมด กลางคืนหลอกได้ทุกอย่าง โอ้โห ทั้งแนวทั้งแนว เอ้ยมีเหยื่อดักปูแล้วเว้ยสดด้วย โอ้ย ไปดูเรื่อยๆเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนึง บ้าอะไรวะ โอ้ ปลาปีกับปลาโครง มันมันติดนอกวงโอ้โห คือเหาแม่งกินทุกอย่างเลยเนี่ย เอาปลาล้านเนี่ย ปลาล้านแม่งยังกินอ่ะ เฮ้ยตัวนี้มีอ้าวเนี่ยด้วย เห็นไหม แม่งกินที่หางเนี่ย ไอ้เหี้ย ไป ตรอตรอ อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ยนี่ปลาปีของแท้ <laughs> ยืดเลย ยืดเลยยืดเลยเห็นไหม วิ่งทะลุปูโป่งมาเลยมึง ปลาปลี เปิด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  ปลาปลี อ๋อมันย้อนแสงอะนะมันเลยมองไม่ค่อยออก โอ้ยโอเค ก็ได้ไม่เท่าไหร่นะ ก็เนี่ยครับรอยเดียว รอยเดียวแล้วก็ดงเดียว ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมีปลาแป้นอยู่สองตัว แล้วก็ขยะที่คุบกินเมื่อกี้ เรา นี่ ปลาลั้น เฮ้ยปลาปี นะเพื่อนๆคุบก็ไม่รู้เพื่อนๆเรียกอะไรกันอะแต่นี่ก็เรียกปลาปีนะครับ เห็นชัดปะวะ มาตะท้อนอะเกล็ดมันเงา ปลาปี นี่ก็ปลาลั้น ปลาชะลั้น แล้วก็ปลาโครกปลาโครกนี่โดนเหากินทุกตัว นี่หนึ่งตัว นี่ หนึ่งตัว นี่โดนข้างเนี่ย ไอ้นี่น่าจะโดนหางหางไปทำอะไรมาวะเนี่ย ไอ้นี่ก็โดนตรงนี้ ไอ้นี่โดนตรงนี้ ไอ้นี่โดนหาง ทุกตัวเลยเป็นหาอะไรเนี่ยอันเนี้ยโดนท้อง ไอ้นี่โดนขี้ผู ไอ้นี่โดนขี้ผู อันนี้โดนหาง ไอ้นี่โดนขี้ผู เหี้ย โอเคเดี๋ยวกูอยู่อย่างเงี้ยแหละเอาเนี่ยสวิงมาด้วยถ้าเกิดหมึกมามึงเสร็จกูแน่ โอเคเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดกูไปกู้อีกรอบนึงเดี๋ยวกูมาถ่ายให้ดูนะครับไปเดี๋ยวแบตจะหมดโทรศัพท์ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน โอเค เมื่อกี้ กุ๊บกระชาก เชือกแรงไปหน่อยนะครับไฟ ไฟกระพริบ หลุดเลย โอเคนี่ก็ผลงานนะครับร้อยสองของเรานะ ก็ ไม่เยอะแต่ว่าเยอะสำหรับกรุ๊ปนะ อาจจะไม่เยอะสำหรับเพื่อนๆแต่ว่ามันเยอะสำหรับกรุ๊ปมากนะครับก็ ปลาแป้นห้าตัว ปลาปีสาม อันนี้ยังไม่ได้ปลดอีกตัวอยู่อยู่ในแนวนี้แหละเพราะว่าเมื่อกี้ไฟมันตกน้ำก็เลยมาเก็บก่อน แล้วก็ปลาโคกนะครับ พึบเลย ตอนนี้โทรศัพท์มันเปิดแฟลชไม่ได้นะครับเพราะว่าแบตจะหมดละ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ได้หมึกมาตัวหนึ่งเมื่อกี้ก็ ถ่อเรือหาแล้วก็กุ้งหนึ่งสองตัว ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะถ้าเกิดกูไม่ได้ถ่ายต่อก็คือว่าแบตหมดนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับถ้าเกิดสมมติว่ากูได้ผลงานเพิ่มก็อาจจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เห็นทุนไหม ไปเดี๋ยวมาเจอกันครับ